สวัสดีครับพบกับผมพ่อเอ LEC ครับ วันนี้เราจะมาทำการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะฮะปั๊มติ๊กน้ำมันในรถยนต์ Lancer e-car นะครับ ว่าวิธีทำมีอะไรบ้างนะฮะผมจะรีบๆอธิบายให้ฟังนะฮะ อันดับแรกก่อนเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะฮะเราต้องถอดขั้วแบตออกให้หมดนะฮะ ตัดระบบไฟให้หมดเลยครับเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะฮะและต่อมาก็คืออุปกรณ์ที่ผมมีก็คือปั๊มติ๊ก อันนี้คือปั๊มติ๊ก ของรถ อีคาคือผมได้มาทั้งยวงทั้งชุดนี้เลยนะ จากเพื่อนในกลุ่มที่อยู่ด้วยกันเล่นรถรุ่นนี้ด้วยกันฮะราคาอันนี้น่าจะอยู่ที่700 บาทนะฮะมือสองที่ผมได้มาพร้อมส่งเลยนะฮะอันนี้จากเพื่อนส่งมาให้ฮะทีนี้เรามาดูว่าสถานที่ไว้ปั๊มติ๊กของรถอีคาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะ ตามมาเลยฮะตรงนี้นะฮะ เบาะหลังด้านซ้าย ขอไปฮะด้านขวานะฮะด้านขวาของคนนั่งเห็นไหม ปกติแล้วตรงนี้ มันจะทึบไว้แต่ทีนี้ที่ผมทำเนี่ยคือเพื่อนกันเองฮะเพื่อนกันเองช่วยทำนะฮะ ช่วยทำเพื่อนกันเนี่ยช่วยทำก็คือตัดกันเองอย่างนี้แหละตัดกันมั่วๆแต่ว่าเวลาตัดเนี่ย คือมันง่ายนะฮะ ทุกครั้งเวลาเปลี่ยนปั๊มติ๊กเนี่ยมันต้องยกถังลงนะครับทีนี้ ผมก็เลยว่า ทำกันเองดีกว่าก็เลยเพื่อนเลยตัดให้ตามจริงมันจะตัดสวยกว่านี้ฮะแต่นี่คือทุเรศทุลังไปไม่เป็นไรครับก็เอาตามนี้ตามสภาพครับงานละเอียดครับ พอเปิดมาอันนี้สมมุติว่าเรามีตัดอยู่แล้วแต่เวลาตัดคนที่ตัดเป็นต้องระวังพวกสายน้ำมัน สายไฟให้ดีฮะ นี่พอเปิดมาเนี่ยประเด็นนี้ผมถอดรอไว้นะ ตรงนี้จะมีปลั๊กไฟอยู่ปลั๊กไฟแล้วก็ถอดออกก่อนหลบไปเลยเอาหลบไปตรงนี้จะมีน็อตอยู่ มันจะเป็นน็อต เบอร์8เนี่ยฮะเบอร์8มีทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 5จุดแต่ของผมหายไป1จุดฮะ5จุดเราคลายออกให้หมดเลยพอคลายออกแล้วเนี่ยตรงนี้จะขยับได้นะฮะ เนี่ยตรงนี้จะขยับได้เห็นไหม พอขยับได้ปุ๊บค่อยๆค่อยๆขยับฮะ เพราะว่าถ้าปั๊มติ๊กจริงๆแล้วเนี่ย ปั๊มติ๊กเนี่ยมันจะมี ตัว O-ring ของมันอยู่ในการรองเห็นไหมฮะ สภาพของปั๊มติ๊กที่ผมได้มาเห็นไหม จะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือถุงที่ไว้กองพวกสิ่งสกปรกก่อนเข้าผมก็จะได้มาครบชุดอย่างนี้ นะทีนี้ พอตรงนี้เสร็จเราถอดออกมาค่อยๆถอดเลยนะฮะ ค่อยๆดึงขึ้นมาเนี่ย ของผมมันจะบิดๆเบี้ยวๆหน่อยตรงนี้เห็นไหม มันน้ำมันเดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ พยายามว่าจะหาเปลี่ยนอยู่นี้พอถอดมาเนี่ยมันก็จะดึงขึ้นมาอาจจะติดสายน้ำมันต้องค่อยๆนะฮะ นี้ถ้ามาดูในถังผมเนี่ย เวลาถอดออกมันจะยากนิดนึงนะครับ เห็นไหม พื้นที่ต้องเคลียร์ให้ มันสะอาดแล้วก็เตรียมผ้าเตรียมอะไรไว้ด้วยนะฮะอย่าลืมสำคัญต้องถอดสายไฟออกด้วยนะฮะสายไฟจากขั้วแบตนะแบตเตอรี่นะฮะถอดออกให้หมดนะทั้งขั้วลบขั้วบวก อันนี้เดี๋ยวผมเวลาถอดเนี่ยมันต้องค่อยๆดึงมันจะมีท่าตะแคงของมันออกมันจะใช้เวลาเยอะทีนี้ผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอตอนที่เราจะใส่กลับอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับเอาไว้ตรงนี้ก่อน ครับผมมาฮะตอนนี้ผมเอาปั๊มติ๊กขึ้นมาแล้วนะฮะถอดเสร็จปุ๊บถอดออกมานี่คือปั๊มติ๊กของผมฮะเดี๋ยวค่อยมาดูสภาพเป็นไงนะฮะทีนี้สังเกตว่าพอถอดขึ้นมาแล้วเนี่ยด้านล่างเลยเจอถังน้ำมัน อันนี้น้ำมันที่ผมเติมตอนนี้ผมจะผสมบางทีก็เติมเบนซิน95ตอนนี้ก็เป็น995โซฮอลครับอันนี้ผมเติมไว้ พอเราถอดมาเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราต้องหาอะไรปิดไว้ หาถุงพลาสติกสะอาดๆก็ได้ฮะเนี่ย ปิดมันลงไป ปิดไว้ก่อนฮะ กันฝุ่นกันเศษอะไรลงไปก่อนนะก่อนที่เราจะทำนะฮะ ก็ปิดผมก็ปิดไว้ก่อนนะฮะป้องกันไว้นะฮะ เสร็จอันนี้ก็เป็นท่อทีนี้ พอเสร็จมาดูฮะของผมที่ผมถอดออกมาตรงนี้สายผมถอดมาเสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นเกลียวล็อกถอดปุ๊บ ฮะบางคนถอดง่ายบางคนถอดยากเห็นไหมฮะของผมสภาพเป็นไงฮะตรงนี้ งอหักเบี้ยวเลยฮะ ทางเดินน้ำมันมันก็มาไม่สะดวกเห็นไหมฮะ มาดูด้านใต้ที่ผมเคยเจอปัญหามาเปรียบเทียบกับตัวใหม่ อันนี้ตัวใหม่ที่ผมได้มานะ เห็นไหม สวยเลยฮะตรงนี้เป็นไงฮะบิดบิดงองอ คนละเรื่องกันเลยเห็นไหมฮะ ทีนี้มาพลิกดูด้านใต้ฮะด้านใต้ดูอันนี้ของเก่าของผมนะฮะด้านขวามือนะสีแดงๆเนี่ย คืออันนี้คือผมสายนะมันขาด มันต่อไม่ถึงมันมัดไว้ นะฮะผมก็ใช้ cable tie นะวัดไหมเนี่ยทำแบบทุเรศทุเรศเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ปั๊มติ๊กนะ ทีนี้ อันนี้มันยังดีอยู่มันยังใช้ได้อยู่นะฮะแต่ว่ามันน่าจะเป็นเพราะตรงนี้ O-ring อะไรเงี้ยมันเสียหมด เห็นไหมมันไม่ถึงข้างบน เพราะโดนดัดแปลงมาเยอะแล้ว นี่คือสภาพ ก้นถังทีนี้มาดูด้านล่าง เห็นไหมฮะว่าความต่างของมันเนี่ย ยางตรงนี้มันไปหมดแล้ว ของผมเนี่ยเห็นไหม มันไปหมดแล้วฮะเก็บไม่อยู่แล้วฮะยึดไม่อยู่ฮะ ส่วนตัวใหม่นี้ที่ได้มาเห็นไหม สวยเลยครับเห็นไหมมาเปรียบเทียบกันให้ดูเลย ของใหม่ เห็นไหม เดี๋ยวเอียงเดี๋ยวไม่ชัดผมเอียงนี้ดีกว่านะ เห็นไหมฮะสวยเลยอันนี้เละเทะไปหมดแล้วของผม ของเก่าพังหมดแล้ว นะ นี่ก็ได้มานี่ด้านใต้ก็จะเป็นแบบนี้ ซีลตัวนี้ของผมอยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวผมต้องถอดออกใช้ตัวเดิมของนี้เลยนี่คือสภาพที่ถอดออกมาของผมผมต้องเปลี่ยน มันน่าจะเสียน้ำมันมันเล็ดลอดเวลาสตาร์ทมันน้ำมันมันไม่ส่งมาตรงท่อนี้เพราะมันติด ตรงนี้ท่อมัน บิดเบี้ยวไปหมดแล้วมันเลยทำให้สตาร์ทยากก็มีส่วนเช่นกันเดี๋ยวผมก็เลยต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีทำต่อไปครับ ครับมาถึงขั้นตอนในการใส่ปั๊มติ๊กนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาใส่เนี่ยเราค่อยๆใส่ลงไปเห็นไหมมันจะมีล็อกมันใส่ปุ๊บ ตรงนี้ผมเปลี่ยนยางตรงนี้ละยางรองฮะ สภาพยางรองตัวเก่ารู้สึกว่าผมทิ้งไปละมันทุเรศมากนะ ค่อยๆใส่ลงไปเหมือนเดิม หมุนหาตำแหน่งให้เจอว่าปลั๊กเราอยู่ตรงไหน นะเสียบให้ถูก อันนี้ผมหมุนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ ปึ๊บ น็อตผมหายไปตัวเพราะลืมไปว่ามันที่หายไม่ใช่อะไรมันไขเกลียวแล้วเกลียวมันหักมันรูดไปแล้วหักไปเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆใส่ลงไป นะฮะ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็ค่อยมาใส่ตัวนี้ใส่กลับไป งัดเข้าไป ใส่ไปล็อกให้แน่น ล็อกตำแหน่งเดิมได้ยิ่งดี โอเค นี่หัวนี้ผมก็ หัวนี้มันจะใส่ยากหน่อยนะ ผมเปลี่ยนเป็นสายถักไปแล้วด้วย อ๋อเกลียวติดสงสัยต้อง ขยับนี่ก่อน สำคัญตรงนี้นะฮะเกลียว ใส่ให้ตรงนะ เข้าไม่ถึง โอเค ก็คืออย่างนี้เราใส่ลงไปเดี๋ยวไขให้เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าจะเสียเวลาเสร็จแล้วก็ใส่ปลั๊กไฟต่อไปใช้น็อตเบอร์8นี่ยึดให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะฮะตรงนี้ ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับที่เปลี่ยนปั๊มติ๊กผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ มาดูเนี่ยผมใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือน็อตเบอร์8ไขให้แน่น เสียบปลั๊กไฟให้เรียบร้อยตรวจเช็คสภาพให้ดี นะฮะว่าสายแน่นดีแล้วไม่รั่วไม่ซึม พอเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ไปที่ แบตเตอรี่ นะที่เราถอดขั้วแบตไว้ที่ผมบอกแต่แรกแล้วก่อนทำเนี่ยให้ถอดขั้วแบตออกทั้งบวกและลบเพื่อความปลอดภัยออกไปก่อน พอเสร็จปุ๊บผมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ไปใส่ขั้วแบตแล้วลองสตาร์ท ผมก็เลยทำการลองสตาร์ท สรุปแล้ว ติดใช้ได้ปกติแสดงว่าเป็นที่ปั๊มติ๊กของผมเริ่มมีปัญหาก็เลยเปลี่ยน ตรงนี้ก็คือจบในเรื่องขั้นตอนของการเปลี่ยนปั๊มติ๊ก มีปัญหาข้อมูลอะไรที่ร่วมพูดคุยสอบถามกันได้มา ด้านล่างเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากวันนี้ เอาไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆจะนำเสนอและเจอกันกับผมพ่อเอ LEC สำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ